ค่ะ เออทำไมต้องทำไงวันนี้คือหน้าเปล่งออร่ามากค่ะ เหงื่อออกด้วยนะ มันก็สะท้อนกับแสง แล้วตรงนี้ก็มาถ่ายอีกที่นึงนะคะ แล้วก็ทุกคนคงเห็นในคลิปที่รีวิวห้องนะคะ จะมีโคมไฟอยู่นะคะ ก็เปิดออกมา นี่คือเบาแล้วนะคะ ถ้าเพิ่มแสงนะ เดี๋ยวคอยดูนะ Oh my god นี่คือหรี่แสงแล้วนะคะ วันนี้นะคะ จะมารีวิวเป็นตาดา มันคือ Snow Milk นะคะ นี่เป็น homemade นะคะ นี่เป็นของ homemade นะ น่ารักมาก น่ารัก ไม่ใช่ squishy ละนี่อุปกรณ์ก็คือช้อนนะคะ จะมากินกัน เป็นรสช็อกโกแลต เป็น two tone นะคะ เป็นช็อกโกแลตกับวานิลานะ นี่เลย น่ากินมาก กล่องเหมือนกระปุกสลามของเราเลย นี่ซื้อจากเซ็นทรัลนะคะ ราคาเท่าไหร่ไม่รู้อะ ชึบชึบเอื้อเรามาแกะกันเลย ตรงนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์นะ ทำไมมันปกติมันโดนน้ำแล้วมันจะแบบ มันจะไม่ติดไม่ใช่หรอ แต่ทำไมอันนี้ติดล่ะ โอ้เหนียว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 อยู่ เออ ว้า หืมอร่อยมาก มันคือไอศครีมนั่นเองนะคะ แต่เขาเขียนว่า Snow Milk นะคะ น่าจะเป็นชื่อโลโก้หรือเปล่า ไม่แน่ใจ โอ้โห ละลายเลยอะเพราะเราเอามาจากช่อง เฮ้ยหรือว่าเราใส่ผิดช่อง มันต้องใส่ช่องฟรีซหรือเปล่า หืม อร่อยค่ะ อร่อยมากค่ะ ช็อกโกแลตนะ มันจะเหมือนโกโก้นะคะ แล้วพอกินกับวานิลาช็อกโกแลตก็จะไม่ขมเกินไปนะคะ อร่อยมาก แต่คืนนี้เราลืมไปว่ามันต้องใส่ช่องฟรีซนะคะ มันก็เลยแบบเหลวๆหน่อยนะ ก็อร่อยค่ะ อร่อยมาก ค่ะ ก็ คือมันอร่อยจริงๆ ราคาก็ ไม่แน่ใจค่ะน่าจะ ถ้วยหนึ่ง100กว่าบาท น่าจะนะ ไม่แน่ใจ คือแบบมันอร่อยนะคะ ปากเลอะไหม อร่อยมากมาก มันก็แบบเย็นด้วยนะคะ คลิปนี้เดี๋ยวเปิดแสงก่อน เปิดไฟเปล่งออร่าแล้วค่ะ หน้าเริ่มสะท้อนแสงแล้วนะคะ ชิปอร่อยอ่ะ